ค่ะ แล้วก็นี่คือความสามารถนะคะของน้องต้นข้าวหรือว่าเด็กไทยอีกคนหนึ่งที่อนาคตไกลมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยค่ะ โอ้โห เรียกว่าร้องแบบยาวนานต่อเนื่องแบบ non stop นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมีช่วงที่น้องจะได้แบบถ่ายรูปบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่าทาง โตโยต้าบัส ของเรานะคะ มอบทุนการศึกษานะคะให้กับน้องต้นข้าวด้วยนะคะ มูลค่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณธนิดาอมรวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ โตโยต้าบัส นะคะ พร้อมกับน้องต้นข้าว ด้านกลางเวทีเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่จะทำให้น้องนะคะได้มีความสุขหรือว่ามีกำลังใจ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องพัสซี่ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมด้วยนะคะ สักครู่ค่ะ เชิญค่ะ อ๋อ น้องต้นข้าวบอกว่าด้วยสิคะ ด้วยสิคะ เราต้องมาด้วย <laughs> น้องบัสซี่แล้วก็น้องบัสซ่านะคะ เป็นเรียกว่าหันไปที่ไหนถ้าเห็นน้องสองคนนี้ก็แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของทาง โตโยต้าบัส ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมดีๆค่ะ ทุกๆท่านยังสามารถร่วมสนุกกันได้ค่ะ จนถึงช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงเลยทีเดียวนะคะ มีกิจกรรมทางด้านข้างค่ะอ่าน้องบัสซี่มาแล้วค่ะ บัสซี่บัสซ่านะคะอ่ะขยับเข้าหน่อยค่ะได้ไหมคะอ่ะขออนุญาตสักครู่นะคะอ่ะระหว่างนี้ค่ะนะคะ ท่านใดที่อยากจะเก็บภาพนะคะ ความประทับใจหรือว่าส่งกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามค่ะ ผลงานของน้องด้วยรวมไปถึงสิ่งที่น่าสนใจค่ะ กับทางเพจของทาง โตโยต้าบัส นะคะ ทั้ง เจ็ด สาขาด้วยกันอ่ะมาแล้วถ่ายภาพหน่อยค่ะ เรียนเชิญค่ะค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งลง